สวัสดีครับผมนายกฤษ โป๊ะวัฒนา ชม2/1เลขที่001ครับ
สวัสดีครับผมนายกิตติคุณกำลังไทยอยู่ชม2/1รหัส006ครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ sensor ในการลำเลียงวัตถุครับ อันนี้คือ sensor ทั้งหมด3ตัวครับตัวสีดำนี่คือ sensor ในการตรวจจับสีครับตัวที่ยาวที่สุดคือ sensor ในการตรวจจับทุกอย่างครับและอันนี้คือ sensor ในการตรวจจับเหล็กครับ
นี่ครับผมก็จะมาปรับกระบอกสูบให้เคลื่อนที่ลงมาจับเนี่ยนะครับ นี่ครับ เอ็งเสียบดิ15 15นี่นะครับพอ ปรับถูกนะครับ สีของตรงกระบอกสูบจะขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วให้เราไขเลยนะครับ ต่อไปครับก็เป็น16นะครับ
ยังเดี๋ยวเพิ่งเช็คกับไฟติดยัง เช็คก่อน
นี่ครับพอเราเอากระบอกสูบลงมานะครับ แล้วปรับให้สีมันขึ้นนะครับแล้วก็ล็อกเหมือนอันข้างบนครับ ต่อไปครับผมจะมาปรับตรง gripper นะครับ
นี่นะ
14 14
สี่ X
นี่นะครับ นี่ครับพอขึ้นสีนะครับก็ปรับไปเลยครับ ต่อไปครับมาดูตรงข้างหลังนะครับ ตรงที่เคลื่อนที่จับของชิ้นงานนะครับ เอ็งปรับมา7ใช่ปะ เออ กดมาสิ
ทีม
ต่อ
บอกว่า x y
Y 7
11 11
X 11
นี่ครับ
นี่ครับ พอได้แล้วนะครับ แล้วก็ไขให้มัน ลงล็อกนะครับ ต่อไปกดตรงเลข10 Y 7เอ้ย X 12 Y 7มันไม่ขึ้นวะ เองปรับครับพอได้นะครับ แล้วก็ล็อกได้เลยครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ